ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งใจเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านและลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวางที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย อยากเป็นอะไรที่บอกให้อ้ายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอ้าย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกาบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความสงอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจ ที่มี หนึ่งหน้ากระดาษเอซี คงอยู่ใจนี้บ่อยู่ ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะ งานนี้เรายังเหลืออีกสองคืนด้วยกันนะคะ เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านและลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวางที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้าย อยากเป็นอะไรที่บอกให้อ้ายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นกิ๊กอาย เป็นกิ๊กดีกว่าไหมดีจะมีพยักหน้าเลย บอกเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและก็บอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความสงอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจ ที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงอยู่ใจนี้บ่อยู่ สำหรับพรุ่งนี้นะคะมาติดตามชมกันนะสำหรับนักเรียนวัดป่าประดู่ของเราเนี่ยลูกหลานชาวระยองของเรานะใกล้ๆไม่ไปไหนนะ จะ ฮะ